แล้วมันเป็น
ครับ
ไผที่กล้าเว้าพื้นพ่ออยู่หัน
เอบี
ผู้ใดก็ว่าสิว่ากลับน้ำพอเอ็มวันตีว่าสิอยู่นี่ตี
เอมอนครับ
เออกระจายนโยโอครับท่าน
โอเคเปลี่ยนกันตีพ่อเปลี่ยนกัน
เปลี่ยนกัน
อันแควว่องนี่เอากลับบ่ครับเนี่ยเอาน้ำบ่ครับ
อะ ไม่เป็นแต่ไปปากคอนอยุหันหลายเด้อ
ครับก่อนอื่นครับก่อนอื่นต้องกราบสวัสดีพี่น้องแฟนคลับนะครับมื้อนี้ดีใจหลายๆครับพ่อเอระเบียบนะครับกับลูกๆหลานๆครับพระเอกนางเอก
ครับ
มาเยี่ยมยามถามข่าวครับผมรมิตรขอบพระคุณหลายๆครับพ่อนาครับขอบพระคุณครับ
ครับผม ครับก็ดีใจครับที่ได้มีโอกาสได้มา ชมบารมีของ พี่วิทูลนะครับผมของคำผุนโลมิตรตั้งใจว่าสิมาหลายเทื่อละบ้านหลังนี่แต่บุญบ่ทันได้ฮอด
ตอนนี้ฮอดแล้วครับ
ครับมื้อนี้ก็เลยเป็นโอกาสดีครับแต่พาลูกพาเต้า เพราะคันบ่มีโควิดก็คงสิบ่มีมื้อนี้เนาะ
แต่ว่าหัวหน้าครับที่เขาปรึกษากันเนาะก็ ขอบอกโปรเจกต์ต่อไปเนาะหัวหน้าเนาะ
ครับผม
โปรเจกต์ต่อไปให้พี่น้องติดตามครับอีกบ่นานเกินรอครับภายในเดือนกุมภาพันธ์นะครับ
ครับเริ่มต้นจากต้นกุมภาไปครับ
ครับแมนครับบ่ว่าสิเป็นหมอลำนะครับหาคณะเด้อพี่น้องเด้อแต่คอยเบิ่งคอยติดตามครับว่าเฮาสิมาเล่นรูปแบบใดครับหาคณะนำกันกับพี่น้อง
ครับ ครับ
คอยเป็นกำลังใจกับให้กับลูกหลานหมอลำสุวงสุวงครับ
ครับผมกะสีน้ำรองเบื้องก้อนซื่อๆดอกว่า พี่น้องเสียการต้อนรับดีบ่
ครับ
ครับกะหาคณะน้ำรองสนองความคิดฮอดพี่ฮอดน้องนี่แหละครับพี่น้องเบิ่งอยู่ทั้งบ้านแต่ว่าคันเกิดว่าเปิดให้มาได้จังมื้อนี้ก็สิดีอยู่แต่ว่าอันนั้นก็ยังบ่รู้ว่าพอมันคนละเขตคนละอำเภอคนละจังหวัดนะครับฉะนั้น
ครับ ครับมื้อนี้ก็ต้องบอกว่าเฮาเพิ่งอนุญาตเป็นเที่ยแรก
ครับผม
นะครับแต่ว่ามีจำนวนจำกัดนะครับเขามาหลายบ่ได้
ครับผม
นะครับเขามาหลายบ่ได้ครับบ่ให้มาเพิ่นก็อยากมาครับก็เลยบอกว่ายังสั่นจะเกิดลอยคนเด้อ ตอนนี้เกิดลอยไปเนาะหัวหน้าเนาะ
น่าจะเกินแล้วครับ เพราะว่าลี่อยู่กับมีลี่อยู่ในห้องน้ำเด็กน้อยกับสิมีอยู่ที่ใดบ่
ครับเห็นบอกว่าหัวหน้าพาผู้ใดมากกว่าครับมื้อนี้ครับ
ครับมื้อนี้ก็ รุ่นพี่พระเอกนางเอกของเฮาก็มาแล้ว
ครับ ครับ
วันนี้เลยเซียวเด็กอนุบาล
เด็กอนุบาล
มาฝากพี่ฝากน้องน้ำ
โอ้ที่บอกว่าดังๆในโซเชียลตอนนี้เป็นบอกครับ
จักว่าดังบ่ดังดอกผมก็บ่ฮู้น้ำโซเชียลนั่นก็ได้
เหรอ ตอนแรกผมก็บอกหูจักครับ
ติ
นางเอกบอกกับลูกสาวบอกว่าสัน
บ่
ครับ ต้าวหยองต้าวหยองผู้ใดเนาะต้าวหยองต้าวหยองวะ ผู้ใดมีเป็น FC ต้าวหยองมีบ่ครับ ปาดหลายก็ฮักก็พระเอกตัวเนี่ย
หลายอยู่ตัวนี้เมีย
เอาหัวหน้าเชิญเลยครับหัวหน้าเชิญเลยครับ
อ้าวบักละซีพาลูกออกมาซีเอ้ย
แม่งอีกแล้ว
เอาอันนี้ผมเป็นต้าวหยองอันนี้ผมเป็นต้าวหยอง
อันนี้เต้าแม่น
เอว มาขายหน้าขายตาก็นี่
เอาโอ้
ย่างเว้นบอกให้นอนบ่นอนบักปอบนี่
เนี่ย
เนี่ย
โอ
ยิ้ม
ยิ้ม
้
อยากอายหัวหน้าเพิ่นบ่
แน่แน่แน่
สอรออีกแล้วอีห่านี่
เอาให้หัวหน้าแนะนำ
หวัดดีพ่อลูกหวัดดีพ่อหวัดดีพ่อเอาหวัดดีพี่น้องทางบ้านนะหวัดดีครับ
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ
หวัดดีแบบเกาหลีใช่ไหมลูกแม่สอนมานี่
โอ้
ยัง
เจ๊กตัวนั่นน่ะ
เอานั่นแหละเขาจะไปเกาหลีเขาได้ซ้อมไว้
ที่
อ๋อ แต่ว่าตอนนี้จะเกาหลีจะเฝ้าไปนะลูกเด้อ
ไปไหนพ่อ
มันโควิดหลายลูกหลา
หนูสิพาคำผุนไปอยู่จากมืออยู่
โอ้ตอนนี้พ่อไปลูกตอนนี้พ่อไป
วะ หนูจะตะมุตลกไปมันตายที่พุ่น
อ๋อ เอาเจ้บ้านครับนี่เด้อนี่เด้อกระบวตูมนี่เด้อ
ผู้ใด ผู้ใดที่เป็นบ้าไปนะมึง
ไปเมื่อสักครู่รถ
ยังก็ไอ้
ผู้ใดที่เป็นบ้าไปนะมึงออกไกลๆพวก ฮ่านี่อยู่น้ำเขาเบิดปีเบิดซาด
เอาสัมภาษณ์สัมภาษณ์สัมภาษณ์
เอาสัมผัสละสัมผัสเขา
เนี่ยกีบปากกีบข้อเขาเราได้บาทนี่
เนี่ย
เอาในท้อง
นี่บอกเขาเอิ้นว่าน้องหมูสับนะ
หมูหยอง
เฮ้ย
เออหมูหยองหามเอ้ยกูว่ามันเอฟ
เอาเพิ่นมักเนาะเพิ่นมักเพิ่นมักเอา
ว้า ตัวจริงมารอแต่ลูก
อืม
โอ้ยเงินอยู่ใส่เนาะสู เมียมากเมียมาก
แน่แน่แน่
ไว้ให้บายได้เถอะพ่อ
เอ
แล้วเบิ่งว่องจะของมิแต่อื่นเลือดอาลาดอยู่
อ โอ้ย
ห้อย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 
โอ้ยคือวางสันนอกวันนี้เนาะ
เจ้าเอาหยังกับเกียงใจคอยได้ไหม
เฮ้ย
คอยยืนอยู่นี่ไหม
ให้กูเว้าเนี่ยขั้นไม่อยู่ปากกูเว้ารวดดิ
เออ
โอ้ตาย
เดี๋ยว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 
นี่อย่างพ่อ
บัวตูมว่าบงเขาอื่นละลาดเป็นบอ
จ้า
เอ้าสมโอ ไปเอิญนุ่มฝรั่งมาดูลูก
เอา
นุ่มคิดมาจากบาทดูนุ่มคิด
มาสู่กันดูกับต้าวหยองบาทเนี่ย
อุ้ยมีหอดตัวสู้กันฮะนี่
ลองเบิ้ง
ลองเบิ่งดูบาดเนี่ยเอา
ได้ละสู้
นี่
อันนี้พระเอกใหม่
อันนี้พระเอกไม่เสียงประมือนุ่มคิดนะครับ
ครับ พระเอกใหม่
เนี่ย
เอาให้ ไปยินตั้งปีสก่อนไปยินตั้งปีสก่อน
เอา
ละมาจากดังน้ำใหญ่ตีมา
ไปสู้ไปทั้งพุ่น
แน่
สู้ไปทั้งพุ่น
เฮ้ยมึงหนาพ่อมึงนี่หาแต่
หัว
ขึงตาที่กูยุ่นก็ติขากูจะได้ไหน
เอา ต้าวหยองลูกฝากผลงานในลูกต้าวหยอง
ครับกราบสวัสดีครับผมต้าวหยอง <laughs> ต้าวหยอง LCG ครับ
เอาสวดครับพี่น้องครับ
มาต้องเขินเอียดอก
โอ้ย
เอาทั้งนี้เบิ่งจากหน่อยเอาซื้อหยังครับซื้อหยังครับ
สวัสดีครับผมคิดชยะนะครับ
ฮะ
อ๋อไม่ใช่เวทีหมอลำเลย
เฮ้ย อันนี้หมอลำเนี่ยนี่หมอลำหมอลำอย่าเบาไตอย่าเบาไตอย่าเบาไตต้องเบาเล่าเบาเล่าได้บ่ลูก
เอาบ่แม่นหมอลำตัวนี้ แหลกได้เด้บ้า
หมอลำหมอลำหมอลำ
เบาได้บ่
นอกเป็นคนตายติ
นี่หมอลำ หมอลำหมอลำ
แรงได้แรงได้ครับแรงได้
โอ้ เบาได้ป่ะพ่อ
เบ้าโลดเบ้าโลด
ว่าวตกเล่าครับ
โอ้
นี่
แม่คือจะว่าภาษาไต้ได้แท้
เป็นคนจังหวัดใดลูกเป็นคนจังหวัดไหน
เป็นคนนครเนี่ยแหละครับใกล้ๆครับ
นค รพนม
พ่อแมน
บ่แม่นติ นครหยัง
ลงไปอีกนิดมึงพ่อ
โอ
เต้
ลงไปอีกนิดนึง
้
อ๋อนครราชสีมา
พ่อ
อ้ายเกือบแล้วพ่อเกือบแล้ว
เกือบแล้ว
ไปอีกนิดนึง
นครสวรรค์
เออ แม่นบ่
พ่นลงไปแล้ว
อายุใสลูกอายุใสครับ
เป็นคนนครศรีธรรมราชครับ
นครศรีธรรมราชพี่น้องอันนี้เป็นคนไต้อีหลีนะพี่น้องเด้
ครับ
อ
คนตาย
ใจเพื่อนอยากเป็นหมอลำครับดาราน้ำมา
โอ้
ครับ
อยากเป็นคนเทิงนี่
แน่ แต่ว่าจังสันจังสีต่อหัวหน้า
โอ้ย
อย่าว่าจังสันจังสีต่อผมอยากให้นุ่มคิดนี่ถามต้าวหยองเบิ้งสันแน่เพื่อที่เว้ากันรู้เรื่องบ่สันแน่
เมียมึง
เอา
อีสานกับใต้บัดนี้
อีสานกับใต้เอาจากบาทดูบังลาดู
ตรึบเลยลูกตรึบเลย
อาจจะเป็นคู่จิ้นคู่ไม้เด้อพี่น้องเด้อ
ว้าย
<laughs> ผมเป็นเลวตะวันนี้
บ่เอาเป็นหยังก็เอาลูกเป็นหยังก็เอาลองถามภาษาใต้ดูเอาเราจะหูเรื่องบ่
ถามแม่ลูก
บาด อันนี้ไหมเตาย่องเตาย่องที่เขาว่า
นี่
ดังร้อยไว้
มันได้ยินบอกเขาบอกว่าดังมึงลอยไหมนั่นน่ะ
เฮ้ย
เออกูก็ได้ยินว่าจังซั่นล่ะสิ
เฮ้ย
ความเดียวกันความเดียวกัน
เว้ยเอาไปเดี๋ยวเอาอีกเส้นหนึ่งเอาอีกเส้นหนึ่งเอาอีกเส้นหนึ่งเอาคำเก่า
ได้ยินความเดียวกัน
ไม่
ด้วย
บอกว่าน้องเขาดังร้อยแล้วก็คือว่า
เอาแปลอีกเส้นหนึ่ง
ดังลอยร้อยเรียบร้อยแล้ว
อีหลี
เอาจังสี่สนุ่มคิด
อีสี่
บักลาเว้าเล่าซะเว้าเล่าซะน้อง
มาแปลเก่ง
น้องจะบ่รู้เรื่องลูก
ครับเมื่อนี้ครับผมคิดทิชยะนะครับเป็นหมอลำไม้นะครับจากคำผุนร่วมมิตรนะครับเมื่อนี้ ดีใจแห้งพ่อเราบอกว่าอันมาพบกับน้องต้าวหยองว่าสั่น ปาดอันนี้ว่าต้าวหยองครับ
แมนครับ
เออฮะ
ปาดเป็นตาหักแท้
แน่
เนี่ยมันบอกกันไปมันจะจีบกันต้นนี่แหม่ห่วย
ปาด
เอาบัดนี้
พระเอกซุ่มพระเอกหมอลำคือเบิงลูกจังสีวะ
โอ้ย
ให้คุณพ่อเอะนะครับเบาว่าต้าวหยองตอนนี้มีผลงานอย่างแน่นะครับ
อ๋อ
ตื้อได้บ่หลายๆนั่น บ่อยเขียนใช้มือกับบ่หูจะเขียน
ครับ
โอ้ยเนาะ
กำลังหัดกำลังฝึกเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องว่าเอ้าพระยายเอะเป็นหยังคือ เอาใจใส่แต่ต้าวหยองแท้ว่าซั่นผู้ลางคนที่สงสัยเนาะคือจริงๆแล้วพวกพี่ๆน้องๆนะเพิ่นเก่งเบิดทุกคนแล้วนะครับแต่ต้าวหยองนี่คือความใฝ่ฝันอยากเป็นนักร้องคือพวกพี่ๆอยากเป็นหมอลำคือพวกพี่ๆแต่พรสวรรค์ยังบ่ทันได้มีครับแต่ต้องหาพรแสวงฉะนั้นอยู่ใกล้พอก็พวกพี่ๆพวกพี่ๆเพิ่นมีภารกิจที่จะต้องไปเฮ็ดไปทำแต่ละมื้อแต่ละเว้นครับพ่อก็ได้ต้าวหยองมาอยู่ใกล้พ่อได้บอกได้สอนแต่ก็ยังบ่ได้เก่งพี่น้องก็แม่นเด็กน้อยก็กำลังหัดจุจะจุจะจุจะอยู่
เดี๋ยวก็เป็นเองครับหัวหน้าครับเดี๋ยวก็เป็นเองครับ
ครับ ก็อาศัยการเวลาและก็อาศัยพวกพี่ๆเนี่ยคอยดูแล ซอยดูแลซอยเท่นซอยหยังให้โดยเฉพาะ แมซี่ปากหมามันนี่แหละครับ
เฮ้ยโอ้ยหัวใจหูจักซื้ออีหลี
นุลึงเหรอพ่อ
เตะ
เออด้านนุก็ไม่เครียดดอกพ่อนุหยาบ
ฉายามัน
อ๋อเหรอครับอ๋อครับครับ
ครับคันได้กัดแล้วบ่ปล่อยเนี่ย
อ๋อ
ให้ก็ลดไปเลย
ป้าดเป็นตาย่านเป็นตาย่าน
ครับ
กูได้เป็นหอดหมาฝรั่งได้ยินว่าเยี่ยมอ่อนงามึง
ครับจังไดก็ขอฝากกันเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าจะด้านหน้าเวทีของระเบียบวาทะศิลป์
มาหอด
ค่ะ
หรือสิด้านการละครของช่อง AIS Play เรื่องเซี่ยวซ้ำน้อย แต่ก็ยังไม่ได้ถ่ายทำดอกของก็เริ่มที่เปิดกล้องนะครับผมก็ขอฝากแล้วก็ด้านต่างๆกันแล้วกัน อันนี้บ่ฝากได้ต้าวหยอง ฝากศิลปินของระเบียบวาทะศิลป์ทุกๆชีวิตนะครับ
ค่ะ
ผู้ที่มีผลงานมาแล้ว หรือผู้กำลังเสียผลงานออกมาสู่สายตาของพี่ของน้องนะครับก็ขอฝากไว้เป็นลูกเป็นหลานเป็นพี่เป็นน้องครับเป็นบุญหลายดีใจแล้วครับที่มีโอกาสได้มาขึ้นเวทีของคำผุนร่วมมิตร โดยเฉพาะนักดนตรีครับโอ้มือนี้ ว่ามันเล่นอยู่วงเจ้าของ ที่แรกก็ย่านแต่ลูกๆว่าห่วยที่ร้องถึกดนตรีเพิ่นบ่ละลูกดนตรีเพิ่นเล่นฮาวแต่เด้
อ๋อระเบียบกับหาวคือกันครับ
วงนี้เล่นเล่ากว่านี่ เล่นเล่ากว่า
เอาครับขอบคุณไปยังท่าน คุณพ่อเอกครับกับทีมงานลูกๆหลานๆสุขุสุขคนครับเอาบ่ได้เบาอย่างหลายครับวันนี้ครับส่งมอบหน้าที่กับพระเอกหนุ่มจาก
ค่ะ
ระเบียบวาทะศิลป์กับนางเอกระเบียบวาทะศิลป์นะครับ
ค่ะ
เชิญครับเอา
เป่าแค้นเกี่ยวสาวส่งความสุขพี่น้องต่อในช่วงนี้
เอามาต่อกันยกที่สองพี่น้องยกแรกผ่านไปยกสองมาค่ะวันนี้กับเพลงหนุ่มขวัญใจแฟนๆแมนจักรพันธ์ค่ะ
บ่มีเต้าบ่
เออเต้าแมนเต้าแมน
เสียงแคน ดังโจร โจร
เฮ้ยตะกี้ไม่ใช่บัวตุ่มแล้วก็ล้ำก่อนนี่ล่ะ
สมือแล้วไปยุใส่ยังไงสัน
โอ้ยชูมือตายแล้ว
โอ้ยตายแล้วที่โอ้ยตายได้ตัวเดียวกูจะสู
จากคนเป่า ที่เช่ารักมาสมัครเป็นแฟนจังเป่าแคนแทนเสียงอาย เป่าลายยาวลายซอย
อ๋อ
สุดสะแนน แล่น แล้วแต่
อย่าป้าไป อยู่ไปมู่กันก่อนนี่
ขอความหักจากน้อง สิของใด แน่บ่นอ
ไอ้สอนน้องหยอนฟ้อนขนาดหยองหยองมึงพ่อใหญ่สิสอนฟ้อนละ อ้าวฮึดจ้า อาจารย์อาจารย์เจ้า
เอาสู่เขาเด้อ เต้าตุ่มเต้าตุ่ม
โอ้ยอย่ามาตามรุ่นนี้
เสียงแค้นอายเสียงแค้นอายเป่าเป็นลายและเด้อว่าลำลองยาวกันจากและเด้อว่าใจผู้บ่าวกันจากและเด้อว่าใจผู้บ่าวเป่าเกี่ยวสาวเป็นภาษาแคน แต่แล้วต้อยสาวเอ๋ยมาค่อยบอก็แล้วต้อยมักคอยหรือมักผู้ใด แต่แล้วแต่ หากแท้ๆบ่เคยเปลี่ยนใจ
เอาสอนกันเบิ่งกันนะ
แต่แน่นละแขนอายออกได้ว่าหักเจ้าลายถึงตายกะสร้างนางคนโก
เอ อ
คนโกโทโทฟังแน่
เดาจานเดา
ได้โอกาสเขาน้อยอีเถ่าเอ้ย
อย่าบ่แต่เขาบุญละหลับจอยพองโกนเวียน กันจนละเวียนวนมาปับ เอามือกุมเตาละแคนเจ้าเป่ามาหยอดไปว่าละลาเอ๋ยนางเอ๋ยหยอดหยอดไปว่าละลาเอ๋ยนาง
เจ้าของสอนเขาฟ้อนได้
สอนน้องฟอน
เอ๋ย
บอกให้เขาสอนกูตา
อยากเป็นเคยของแม่เจ้าดีอยากถือมาสอนแข้งบอนเจ้าเทนอและอยากที่ต่อละแต่ต้องเป็นตังจากเมืองเบไทยเป็นปีมีผู้มามักมาสมัครหัวใจละไปหนอนางนองมีเครือของคล้องใจเจ้าแหละบอละจังละเจ้าละแตกเดือละเศร้าขึ้นกลุ่มสีหาด
จัดไป
เจ้านี่บ่มีผู้เสยสมอย่าบังคมดีกล่าวว่าหักนางทางอายทางอายว่าทางอายทางอายว่าทางอายเอาขึ้นครับแอล
กูเราเมีย
สาบานว่าบ่คิด
เสียงแค้นอายเสียงแค้นอายเป่าเป็นลายและเด้อว่าลำลองยาวกันจากและเด้อว่าใจผู้บ่าวกันจากและเด้อว่าใจผู้บ่าว เป่าเกี่ยวสาวเป็นภาษา แทน ขอบคุณแม่ลุนแม่ดาวลุงแม่หวีนะครับ
เอามวยกันต่อก็แล้วกันค่ะ
ซื้อหมวยด้วยนะครับผม
สาวน้ำพระล่องห้องให้ก็แล้วกันนางเอกสาวเสียแก้วน้องแก้วสุกัญญา
สอนอย่ามานฟอนเนี่ย
ผู้ใด
อย่ามาน
ว่าตุ้มหลาสอนนะลูก
แฟนของฉันเป็นคนสีแปลกแปลกหน้าเหมือนแขกตากลมผมยาวผิวพรรณออกเป็นสีขาวๆความสูงความยาว180พอดีหุ่นบางร่างเพรียวอารองชองใส่เส้นทอง10 บาทพอดี ดูอย่างไรเขาก็มีราศี15พอดีอายุพอประมาณวันแรกไปเจอกันที่บ้านเขามาในงานเข้าพรรษาน้ำพองบรรยากาศทำให้2 ต่อ 2สบตายืนมองเขาชักลองถ่ายเอา จากนั้นเขามาควงเขามาจีบฉันพาเขารีบไปบ้านไม่นานเห็นพ่อแม่เขาก็บอกสงสารเขามีการงานอยู่ที่กทม
เตรียมตัว ฮะฮะ
ความเร็วจอที่มาขอตั้งหลายเทือความเร็วจอที่มาขอตั้งหลายเทือทุกพ่อแม่พวกเสือก็วางเนื้อเสือใจ จนว่าใดมาเที่ยวงานใหม่เพราะมันตัวเปลือใจปล่อยเขาล้วนลึงเขาชมเล่นแต่หัวเต้นแต่หัวคำเขาชมเล่นแต่หัวเต้นแต่หัวคำถูกเขาทำปนปีเดี๋ยวนี้ผ่านกาย จนว่าได้เวลาลวงตี 3กลับถึงยามที่เมื่อนอนก็มาจอนมาเออ นั่งตบยุงรุ่งเช้าจนตี 5ผ้าเช็ดหน้าซับน้ำตาจนเปียกพื้นแต่ฉันนั้นจะมารับตอนกลางคืนตะวันขึ้นท้องฟ้าโปร่ง6 โมงตรงเรือรถใหญ่พอไม่มีทางออกจอดข้างนอกจนสลับดับไม่ไหว ฉันคิดแปลกเลยแหลกตามเข้าไป ถามที่ไหนก็ไม่มีวี่แววจนหลงห้องสาวน้ำพองคนละซาจนหลงห้องสาวน้ำพองคนละซาน้ำตะไหลอาบนาของท่าผู้บ่าวรวยไปสิช่วยออกค่าโดยสารสาวน้ำพองมางานละงานเลยไป
เข้าจานเด้อ
ไอ้ไทยกลุ่มมาซุ่มกันมาโฮมานะแฟนกูก่อเขาโซทิมซ้ำเบลเห็นหงแล้วน้ำพองโยทั้งใดย้อนมนทินงานใหม่ ใจกลมใจ น้อเมื่อบาละ
ขอฟังอีกสักรอบค่ะพี่น้องค่ะ นางเอกน้อยเสียงดีน้องบีบุตรกรค่ะ
เพียงเอี่ยนี่แหละ
เนี่ย
แม่ไอ้ป้าน้องอาสาเมา
ห้วยบอก
อย่าสัวเศร้าเด้อไอ้คน
ผู้ซ้ำกันเนาะ
ส่งรอยยิ้มให้น้องก็พอไอ้คนหล่ออย่าโศกเศร้าเสียใจ น้องก็เป็นหญิงธรรมดา บ่ได้มาจากสวรรค์ดอกอายครบทุกส่วนนะเรื่องของร่างกายมาหัวใจยังบ่มีไผสูน ยันแต่โตน้องมีงามคือแม่เก่าของอายนั่นนาของอายนั่นนาละแก้มขาวจูนผู้ละเฮ็ดจังใด มาดองสิลองเบาเบิ่งก่อนนะ มันคาหัวใจน้องนี่ละเปล่า ได้กับอายน้องสิเป็นละภรรยาอย่าเสียเวลาอายจะมากินหอดเมเก่าเป็นคนละสุดท้ายและที่ดีของเจ้า เรื่องเมเก่าน้องไม่ได้น้อยใจลูกหญิงสายน้องสิขอเลี้ยง ซอยขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะคะ ยันแต่โตน้องมีงามคือแม่เก่าของอายนั่นนาของอายนั่นนาละแก้มขาวจูนพูนเฮ็ดจังใด มันน้องสิลองเบาเบิ่งก่อนนะ
ไม่เห็นคักแท้
มันคาหัวใจน้องนี่ละเปล่า
มีแต่แม่ใหญ่ๆเนาะ
ได้กับอายน้องสิเป็นละภรรยาอย่าเสียเวลาอายจะมากินหอดเมเก่าเป็นคนละสุดท้ายและที่ดีของเจ้า เรื่องแม่เก่าน้องไม่ได้น้อยใจลูกหญิงสายน้องสิขอเลี้ยง ซอยขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะคะ
ขอฝากหัวหน้าหน่อยค่ะน้องเบลถาปนับพ้นลำ
ดวงตะเวนส่องแสงแยงตาไอแต่เศร้าไอเราคิดฮอดเจ้าสู้เศร้าสู้แรง อยากว่าเป็นจังใด อยากกินแต่หน่อไม้เอามาต้มมาหมกมาสุกมาแกก็อยากสิสวนเจ้าไปลงทงลงทาคือเราไปละนะคำแพง
เฮ้ย
อย่าลืมเด้อการตาเสียมน้อยไว้คุณไว้แทงบางนอแหนงมันอาจเกิดอยู่ละ
ฟังลูกกูสิแล้ว
ดาวลูกดาว
งัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางโอ้งัดทางงัดทางงัดทางงัดโอ้ยสิบ่หูด
เนี่ย เข่าพักผ่อนไป
งัดทางงัดทางงัดทางงัด
เนี่ยก็ลูก
งัดทางงัดทางงัดทางงัด
น้องบ่ค่อยมีเสียง น้องเลยเฮโลตากหมอกเพื่อน
ก็ย้อนว่าหากเจ้าแห่งสิให้แสดงจังใดที่ไอ้สนไปหาหนอไม่กับพ่อเด็กไกลได้ยังเจ้าบ่มีไผทอน่าบ่ล้อแต่หักหลายแต่เจ้าบ่มีทางไปหาหนอไม่น้ำอายเนี่ย เด้อคำแพง
ไป
ฟอนงามๆบักลาฟอนงามๆบักลาหยองแม่นบักลาเบล
มันเป็นข่อยแล้วเอา
นี่
มาเมืองเด้อพี่น้องทางบ้านเด้อมาเมืองลิงฟอนบัดนี้
เฮ้ย คน
เอาติ
เจ้าโอแห่งสิให้ จังใจที่ไอ้สดไปหาหนอไม่
กับพ่อเด็กไกลได้ยังเขาบ่มีไผทอ แต่หากหลายถ้าเจ้าบ่มีทางไปหาหน่อใหม่น้ำอายแน่ เด้อคำแพง ทังงัดงัดทังงัดทังงัดทังงัด
เด้า
งัดทังงัดทังงัดทังงัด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 งัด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 เอ้ยไม่แอลดีแท้เนาะ
โอ้
นั่นแม่บอกแล้วตัว
สมน้ำหนังบ่ซุปฟอนเสิร์ฟสมน้ำหนังบ่
เป็นหยัง
จื้อท่าบ่ได้เห็นบักหยองไปเด้าอ่ะ
บ่แมน
เป็นหยัง
คนหาร่องบ่ถือก
ว่าแม่นเด้ผู้ส่วนมาถือว่าหันนี่
เออ
ตื่นเต้นตื่นเต้นแต่มีโอกาสมารวมสนุกกันมื้อนี้
ตื่นเต้นเหรอติ
เออตื่นเต้นตึงหาใหญ่
ลืม
บุย ขนลุกแหม
ขนลุกเอาขอบคุณพี่น้องกันแล้วกันทางบ้านค่ะ
ครับ
ขอบคุณพี่น้องชาวคำผุนรวมมิตรสุภูสกลกันแล้วกันค่ะ อันนี้ยังก่อมืออื่นนี่เขาเห็นอียังก่อ
ค่ะพี่น้องคะฝากพี่ฝากน้องผู้ชมไลฟ์สดอยู่ทั้งบ้านค่ะและกับพี่น้องที่อยู่ในลานเพื่อนแห่งนี้นำที่เขามาร่วมมวลรวมซืนกับทีมงานคำผุนรวมมิตรและกับทีมงานระเบียบวาทะศิลป์ค่ะสำหรับมืออื่นค่ะพี่น้องคะเป็นกิจกรรมดีๆนะคะ ที่ทีมงานระเบียบวาทะศิลป์ร่วมกับศิวราการ์เด้นค่ะพี่น้องซีจัด
ครับ
streaming live ค่ะพี่น้อง ค่ะแมนค่ะมืออื่นสิเริ่มจำหน่ายบัตรเป็นมือแรก
Streaming Live
เอาบัตรจักบาทละ
บัตร 198 บาทมอด200เด้
เท่าไหร่ก่อ
198 บาท
ว้าย
เลขสวยตัวนี้
ถึกถึก
เออ มืออื่นนะคะจะเริ่มจำหน่ายบัตรตั้งแต่8โมง
ครับผม
8โมง38 นาที
ค่ะ
ค่ะ เลขสวยคือกัน
เลขสวยค่ะ
ลงท้ายด้วย8ค่ะพี่น้องคะฝากพี่ฝากน้องน้ำแน่กันแล้วกันค่ะ เป็นกิจกรรมดีๆนะคะ พี่น้อง โอ้เปลี่ยน8โมง18
ครับ
โอ้
48
48
8โมง48
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายได้บ่อีหยังคือ streaming live
ค่ะ
มึงอธิบายแล้วกูเรียนมาสูง
พี่น้องบ่ฮู้จักว่าเฮ็ดหยังว่าซั่น
โอ้
สิเป็นการ
แมน
สิเป็นกิจกรรมของทีมงานระเบียบวาทะศิลป์สิเป็นการ
ค่ะ
แสดงของพระเอกนางเอกเป็นการนำเสนอรูปแบบใหม่ค่ะพี่น้องค่ะเป็นซีรีส์
ซีรีส์
ค่ะ
พ่ออยู่นี่ป้าได้เป็นดาราเป็นตัวเดียวเนาะเดี๋ยว
เออ
โอ้โห
เออ
มีหนังสั่นมีละครสั่นพร้อมเลยพี่น้องค่ะเอาซีนี่ต้องดีอยู่ตีคือว่าซีรีส์
เอออย่าลืมนะพี่น้องเด้อพรุ่งนี้นะคะ8โมง48นาทีเริ่มจำหน่ายบัตรนะคะสำหรับผู้ใดที่จองบ่ท่านต้องฟ้าวจองเด้อพี่น้องเด้อ
แมนครับสำหรับพี่น้องที่อยากเบิ่งมิติใหม่ของระเบียบวาทะศิลป์เคยเบิ่งร้องเพลงแล้วก็ฟ้อนแล้วก็ย้อน
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้เปลี่ยนใหม่เป็นหนังแมนครับเป็นหนังสั้นนะครับซีรีส์นะครับผม
เป็นซีรีส์
แมนค่ะพี่น้องครับ
ซีรีส์บ่เป็นซีรีส์
ซีรีส์ซีรีส์
เอ้าเล่นมือไหนบัดนี้ล่ะ
เอาวันที่29ค่ะพี่น้อง
29ที่ฮอดเนี่ย
เออ เพิ่นสิเริ่มแบบ
คือที่เตรียมตัวท่านทายจากมือ
ว่าเตรียมตัวท่านจะได้เข้าพร้อมพอแห้งละเม
โอ้ปาดหนารุ่นเด้เนาะ
พี่น้องคะเป็นหลายบทบาทค่ะ ของนักแสดงของทีมงานระเบียบวาทะศิลป์พี่น้องบ่เคยเห็นบทบาทใดพี่น้องก็สิได้เห็นค่ะ มันจะเป็นรูปแบบการแสดงแบบซีรีส์หมอลำเป็นมิติใหม่ของวงการหมอลำเลยกับว่าใดพี่น้องคะฝากน้ำแน่กันแล้วกันนะคะ
ค่ะ
พรุ่งนี้นะคะ เวลา8โมง48ค่ะ เริ่มจำหน่ายบัตรจำหน่ายตั๋วค่ะสำหรับพี่น้องที่รับชมอยู่ทั้งบ้าน ซื้อได้ทั้งไหนบัดทีเพจของทีมงานระเบียบวาทะศิลป์แฟนเพจก็ได้สิมีแอดมินตอบนะคะ
ค่ะ
หรือว่าซื้อทางศิวราการ์เด้นก็ได้
ค่ะ
พี่น้องพิมพ์เข้าไปเลยศิวราการ์เด้นพิมพ์เข้าไปซื้อบัตรซื้อตั๋วบอกว่าซื้อตั๋วนะคะที่จะรับชมการ streaming live ของระเบียบวาทะศิลป์ค่ะ
มือนั่นว่าธรรมดาเด้ป้าแม่นแต่พี่น้องจะพบกับทีมงานพระเอกนางเอก
มีหยังเจซี
มีฮอดดารามีฮอดเขาเรียกอิหยังก่อแม่มอง
ศิลปินรับเชิญ
เออ
อีหยังนี่ตั้งที
ปอบยิบ